สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับผมมาเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อของ Mitsubishi lancer EX นะครับเป็นตัว ขอบสิบแปดนิ้ว นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลย นะครับใส่กับรถ Mitsubishi ห้ารูได้ทุกรุ่น นะครับไม่ว่าจะเป็นไททันตัวเตี้ยนะครับผม แล้วก็มี lancer EX อันนี้แน่นอน มี Space Wagon นะครับอ่าพวกนี้ใส่ได้หมดเลย นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นขอบสิบแปดตัวท็อปของ Lancer นะครับลูกค้าท่านใดใส่ ล้อตัวรอง นะครับที่เป็นขอบสิบหก นะครับสามารถซื้อตัวนี้ไปใส่ได้ทันที นะครับล้อเริ่มหายากแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อก่อน นะครับอ่า นะครับหลังล้อ แล้วก็จะต้องมีตรามิตซูบิชิ เห็นไหมครับอ่าเขียนมิตซูบิชินะครับผม อ่าแล้วก็เป็นขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนะครับอ่านะครับอันนี้เป็นขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้ว นะครับแล้วก็มีโลโก้มิตซูด้วยเห็นไหมครับตรงนี้ นะครับอ่าเห็นไหมครับมีทั้งตัวหนังสือ และสัญลักษณ์นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทั้งชุด นะครับพร้อมยาง นะครับถ้าเป็นขอบสิบแปดเนี่ยราคาต้องมีประมาณ สองหมื่น แน่นอน นะครับแต่เมื่อคำนวณกันแล้วเนี่ยซื้อล้อซื้อยางในราคาประมาณ สองหมื่น สองหมื่น กว่าบาทอย่างเงี้ยถือว่ามันคุ้มนะครับเพราะว่า ยางขอบสิบแปดถ้าเป็นยางที่แบบโนเนม นะครับหรือยี่ห้อตลาดทั่วไปเส้นหนึ่งก็ต้องมี สองสาม พันแล้ว นะครับแต่ว่ายางมาทะลุหมื่นไปแล้วนะครับยังไม่ได้ล้อเลย นะครับแต่ว่าที่ร้านเราเนี่ยมียางขายเหมือนกัน นะครับก็จะเป็นยางที่มียี่ห้อนะครับใช้ได้จริง แล้วก็ใช้ได้นานด้วย นะครับไม่ใช่แบบใช้ไปสามเดือนดังแล้วนะครับอย่างนี้มันก็ไม่ไหว นะครับผมหน้าร้านเรานะครับเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับอ่านะครับตอนนี้ก็บรรยากาศพระรามสองบางขุนเทียนช่วงเย็น นะครับร้านเราจะหยุดทุกวันพุธนะ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ